สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ มาติดตามฟุตบอลประจำค่ำคืนนี้นะครับ ผมก็ อ่าวันนี้ฟุตบอลสุดสัปดาห์วันศุกร์แล้วก็ถือว่าเตะกันเยอะนะครับ ตอนนี้ลีกดังๆ กลับมาเตะกันหมดแล้วนะทั้งลีกดังพวกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับลีกเอิร์ฝรั่งเศส ลาลิกาสเปนกาโชเซอาแล้วก็บุนเดสลีกา นะครับผม อ่ะก่อนอื่นเลยวันนี้นะครับก่อนจะไปวิเคราะห์บอลก็อันดับแรกต้องขอขอบคุณ ทาง เคนายวินนะครับ ฝากขั้นต่ำเพียงหนึ่งร้อยบาทนะครับก็มีทั้งเรื่องของเกมกีฬาคาสิโนสล็อตและก็หวยนะครับ เรามีโปรโมชั่นด้วยนะครับเดิมพันครั้งแรกตอนนี้เราคืนเงินให้ด้วยเลยนะครับ ถ้าเกิดสนใจ สมัครแอดไลน์มาได้เลยนะครับที่แอดไลน์ เค เก้า ดับเบิลยู ไอ เอ็น สอง นะครับ วันนี้นะครับในห้าลีกดังเนี่ยมีทีมใหญ่ลงอ่าไม่ใช่ดิมีลีกดังๆลงเตะถึงสามลีกก็คือ บุนเดสลีกานะครับมีลีกเออร์แล้วก็ลาลิกาสเปน จัดมาให้สองคู่วันนี้นะครับไปดูคู่แรกก่อนนะครับจะเป็นเกมระหว่าง ลิวนะครับในลีกฝรั่งเศสเจอกับน็องต์นะครับ ก็ อ่า ลิวเนี่ยออกสตาร์ทมาแล้วนะครับสี่เกมในลีกเอิงยังไม่แพ้ใครนะครับชนะสองเสมอสอง นะครับตอนนี้เป็นอันดับห้านะครับมีแปดคะแนนจากสี่เกมนะถือว่าผลงานดีใช้ได้เลย นะครับส่วนน็องต์นะครับออกสตาร์ทมาสี่เกมแพ้ไปแล้วหนึ่งนัดคือการแพ้กับโมนาโก แล้วก็ชนะหนึ่งเสมอสองตอนนี้อยู่อันดับที่สิบสี่ ห้าแต้มจากสี่เกมนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ากันจริงๆเรื่องของชื่อชั้นทีมนะครับลิวดูดีกว่านะครับแล้วก็ นักเตะก็ถือว่าโอเคกว่านะครับ ตอนนี้วันนี้ผมคิดว่าลิวภาษีดีกว่าตรงที่ว่าพวกเขาเป็นทีมที่ส่วนใหญ่มักจะมีสถิติที่ดีกับการเฝ้ารังในบ้าน นะครับดูอย่างปีที่แล้วเนี่ยพวกเขาเป็นทีมที่ ในบ้าน ชนะรัวๆเลยนะครับแทบจะไม่แพ้เลยถ้าไม่เจอกับพวกเปเชอะไรเงี้ยทีมใหญ่ด้วยกันน่ะจะไม่แพ้ถ้าเกิดเจอกับทีมแบบกลางๆทีมเล็กๆอย่างเงี้ย พวกเขาเก็บแต้มได้หมดเลยนะครับ ซึ่งวันเนี้ยเจอกับน็องต์ซึ่งผลงานก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายนะครับชื่อชั้นทีมก็ต่ำกว่าเกมรับก็ถือว่าไม่ได้ดีมากอย่างปีก่อนเกมเยือนนอกบ้านถือว่าเป็นจุดอ่อนเหมือนกันสำหรับทีมอย่างน็องต์นะผมคิดว่าวันนี้ ภาษีของลิวดีกว่าเล่นในบ้านราคาเปิดมาครึ่งลูกผมคิดว่าวันเนี้ยอย่างน้อยเฉือนได้สบายนะครับผมให้เชียร์ไปที่ ลิวก็แล้วกันนะครับ ส่วนคู่หนึ่งครับไปดูที่ บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเกมระหว่าง แฮร์ธ่าเบอร์ลินเจอกับ แฟรงก์เฟิร์ตนะครับ แฮร์ธ่าเบอร์ลินเกมแรกเปิดหัวได้สวยมากกับการบุกไปถล่มเบรเมน สี่หนึ่ง นะครับส่วน แฟรงก์เฟิร์ตนี่ เสมอน้องใหม่นะน่าเสียดายมากนะครับเปิดบ้านเสมอน้องใหม่อย่างบีเลเฟลเป็น หนึ่งหนึ่ง นะครับ แฟรงก์เฟิร์ตเคยเป็นทีมที่ ก็ว่าอะไรอะทีมที่แบบ ก้าวขึ้นมาไต่ขึ้นมาอยู่หัวตารางนะครับปีที่พวกเขาได้ไปรอบลึกในยูโรปาลีกนะคือแบบปีที่ผลงานดีมากๆแต่พอมาปีที่แล้วกับปีนี้คือแบบพวกเขาเสียตัวหลักไปค่อนข้างเยอะ นะครับผมแล้วก็นักเตะตัวหลักๆแต่ผลการงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยทำให้ มันกลับมาตกต่ำอีกแล้วนะครับนักเตะของเขาดีนะพวกบาสดอสนะครับอเดซินวาพวกนี้คือดีแต่ว่า เล่นกันไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับส่วนแฮร์ธ่านะครับปีนี้เปิดหัวได้ดีผมคิดว่าน่าจะมีความมั่นใจอยู่เยอะพอสมควรเลย นะครับแล้วก็ เรื่องของสถิติการเจอกันของสองทีมนี้ ในเมื่อพวกเขาเป็นสองทีมที่แบบชื่อชั้นทีมไม่ต่างกันมากนัก head to head ส่วนใหญ่ จะหนักที่เสมอเยอะและแฮร์ธ่าค่อนข้างคมกว่าด้วยในช่วงหลังนะครับ ผมคิดว่าวันนี้นะครับโอกาสเสมอเปิดกว้างก็จริงแต่ผมคิดว่าภาษีของแฮร์ธ่าดีกว่าตรงที่ เกมแรกถล่มมาน่าจะมั่นใจพอสมควรและเกมนี้เล่นในบ้านด้วยผมคิดว่าวันนี้เลปอปาอย่างน่าวัดใจที่แฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับ สรุปแล้วสองคู่วันนี้ผมให้มองไปที่ อามีลิวนะครับแล้วก็มีแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับ ก่อนจากกันย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับทาง เค ไนน์ Win นะครับ ฝากกันตามเพียงหนึ่งร้อยบาทนะครับก็มีทั้งเรื่องของเกมกีฬาคาสิโนสล็อตแล้วก็หวยนะครับ เรามีโปรโมชั่นด้วยนะครับถ้าเกิดเดิมพันครั้งแรกเราคืนเงินให้ด้วยนะครับถ้าเกิดสนใจ สมัคร add ไลน์มาได้ครับที่ add ไลน์ เค เก้า ดับเบิลยู ไอ เอ็น สอง นะครับ สวัสดีครับ